พี่ตรงฝากพี่ตรงถือกล้องแล้วพี่ตรงทำกล้องหาย
หนูไปไหนล่ะ
หนูฝากพี่ถือ
เปิดแล้วหนูเอาไปวางไว้ไหนหรือเปล่า
พี่ตรงหนูไม่เล่นกล้องมันเอาไว้ทำงานหนูเป็นยูทูบเบอร์
เดี๋ยวสปอนเซอร์กล้องมาเข้าเลย น้องเมย์อยากได้กล้องใหม่พอดีนะครับเข้าได้นะครับ
ใช่อยากได้กล้องใหม่แต่กล้องเก่าก็ยังใช้งานได้อยู่
เอาแล้วไปไหนอ่ะ
หนูฝากพี่ถือ พี่ตรงหนูไม่เล่นพี่แกล้งอะไรก็ได้อย่าทำกล้องหนูหายมันเอาไว้ทำงาน
ดูออนพี่ก่อน ออนพี่ก่อน
พี่ตรงค่ะกล้องหนูอยู่ไหนคะ
ฮะ
กล้องหนูอยู่ไหนคะ
เอาพี่จะรู้เหรอพี่
หนูเห็นแล้วนี่ไง โอ้โหแล้วแอบถ่ายไว้ด้วยเป็นยูทูบเบอร์ว่าสั้น วิถียูทูบเบอร์เหรอ
อยู่นี่ไง
เอาถ่ายก็เบี้ยวอีก
ทำไมให้อันนี้มันนอน
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만.